รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า Isuzu นะครับ Rodeo โฟร์ Wheel Drive นะครับ ตัวนี้เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ รถสีสันโดยรวมเบื้องต้นเจ้าของแจ้งมานะครับ สีสันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมลุยนะครับ รถคันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเล็บเหี่ยวนะครับ ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูง่ายรถคันนี้แห้งๆนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เพจเดิมหมุดดำไม่กระเด็นนะครับ ดูง่ายนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ มองง่ายนะครับ กันลงกันร้อนอยู่ครบ แผ่นแดมอยู่ครบนะครับ ภายนงภายในนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ พวงมาลงพวงมาลัยเดิมนะครับ มีเบาะคู่หน้านะครับ ที่เจ้าของหุ้มมาใหม่นะครับ ถือว่าสวยนะครับ ใช้งานอีกนานนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรเจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็โทรต่อรองกันเอาได้เลยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ซอยวัดไร่ขิงนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ยังไงก็โทรถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ แนะนำรถแบบนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ